ลูกเราแม่ไปแล้วน่าจะได้ลูก เอาครับเร็วมาเร็วมาช่วยนี่น้อยชุดที่สองครับชุดต่อไปครับวันนี้ได้ทำทุกคนอ่าเชิญหน่อย เอ่อนี่เป็นชุดกศนครับกศนช่วย รีวิวข้างทางครับ ครับ ครับ ได้ครับมีฮะยังเหลือครับ ได้เนี่ยต้องการเลยทำเลยทำไปเลยครับทำไปเลยวางแผนยาวไปเลยชุดนู้นไปทางนู้นต่อได้เลยครับเห็นน้อยยังข้างบน ของเรียกแถวครับฟัง ที่บ้านทำ เอ่ออาชีพก่อสร้างเห็นไหมครับ ผสมทรายเป็นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนี่เราไปทำง่ายๆที่บ้านเรานะครับที่ฝ่ายเราวิธีการก็ ถ่ายไปครับจากแดดนะครับเอาไม้ไผ่ไว้ด้านหลังนะครับแล้วก็เอาปูนปูนที่มันแห้งเร็วครับปูนการช้างนะครับปูนแห้งเร็วราคาแพงหน่อยนะครับผสมกับทรายแล้วก็ใส่กระสอบ วางได้เลยครับน้ำมันจะไม่ซึมนะครับอยู่นานๆมันจะแข็งมันจะเป็นปูนที่แห้งเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นปูนชนิดอื่น เสียบฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องบางเสียบวันนี้ขออนุญาตจริงๆเนี่ยไม่โกหกไม่มุสาไม่บ้าเลยพี่น้องหมู่สี่บางเสียบ ช่วยกี่คนวันนี้ช่วยครบไหม ช่วยครบยกมือ อ่าเอามือบางเสียบเลยครับ อ่าทีนี้ทีนี้ฟังฟังฟังคนอื่นนะไม่ใช่พี่น้องบางเสียบพี่น้องซีพีนะครับ เอ่อมาสร้างฝ่ายฝ่ายในวันนี้นะครับ บางเสียบตกใจไหมครับดีใจไหม อ่าตบมือให้ซีพีหน่อยครับบางเสียบ อ่าซีพีทำไมครับขอบคุณครับใช่ไหมครับ ขอบคุณครับในส่วนของนักศึกษากศนครับเป็นไงบ้างครับน้องๆเหนื่อยไหม ท่านผอนั่งเหนื่อยอย่างเนี้ย ผอกศนนะครับ เป็นการร่วมด้วยช่วยกันเยาวชนนะเพราะที่โครงการเห็นไหมครับไม่มีน้องๆพวกผมก็ทำโครงการไม่ได้แต่มีแต่ประชาชนอย่างเดียวก็ไม่ได้จริงๆอยากให้เด็กๆรุ่นนี้มาสร้างทำแบบนี้เยอะๆนะครับโดยมีพ่อแม่พวกเราหนุนหลังนะครับนี่คืองานเป็นกุศโลบายนะครับให้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างความรักความสามัคคีในพื้นที่ของพวกเรานะครับโดยการโดยเอาโครงการแบบนี้มาช่วยทำแต่แต่โครงการนี้มันมีงบประมาณแต่ถ้า ที่อื่นเนี่ยปัจจุบันถ้าเราร่วมร่วมแรงกันแบบนี้ผมเชื่อมั่นว่าเราทำด้วยกันได้นะครับในส่วนของไทยอาสาป้องกันชาตินะครับวันนี้ ดีใจไหมครับท่านหัวหน้าอำเภอ นะครับท่านก็มาจากปากประคองมาจากชุมโคหลายๆที่นะครับ ปากคลองเออปากคลองนะตำบลปากคลอง นะครับ ก็ เข้ามาด้วยความมาด้วยหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยหัวใจภาษาที่ผมบอกว่าได้ทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับ เราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ พูดตามครับวันนี้ บ้านเมือง มีปัญหา เรา ได้รับเกียรติ และโอกาส ให้มีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหา เรา จะทำทำภารกิจครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงโดยเร็ว เรา จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เรา จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เรา เอาเลยครับเชิญเลยครับ พี่น้อง กศน กศนไปไหนหมดแล้ว ที่ชุดชุดใหม่ชุดใหม่ชุดเก่าชุดใหม่ชุดใหม่ครับช่วยหน่อยน้องชุดใหม่ชุดใหม่ ชุดใหม่เมื่อกี้วัยรุ่นหัวตั้งๆเมื่อกี้เชิญครับ ไปช่วยนั่นน่ะ
อีกมือหนึ่งถือต้นไม้ครับอีกมือหนึ่งชูลมพลังครับผม อ้าวหนึ่งสองสามเอ้ ครับขอบคุณครับ อีกมือหนึ่งถือต้นไม้ครับอีกมือหนึ่งชูลมพลังครับผม อ้าวหนึ่งสองสามเอ้ ครับขอบคุณครับ